โอเคครับ ก็คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่า มา ว่านเกี่ยวเรื่องของการเชื่อมต่อ Database นะครับ แต่ว่าจะอธิบายแบบคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ ก็ในการที่เราจะเชื่อมต่อ Database เนี่ยนะครับ เราจะต้องมี Database ก่อนนะครับ ซึ่ง Database ที่เราจะยกขึ้นมาในเขาเรียกว่าหลักสูตรนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวSQL Server นะครับแต่ว่ามันจะมี 2 เขาเรียกว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นตัว Office นะเขาเรียกว่าไงนะ ไม่ใช่ตัว Enterprise นะครับ จะเป็นแบบตัวฟรีหรือ Community นั่นเองนะครับ คราวนี้เวลาติดตั้งเนี่ย ผมจะติดตั้งนะครับ ผ่านบน Docker แล้วกัน เพื่อให้มันสะดวกนะครับ ก็จะติดตั้งผ่านบน Docker ซึ่ง <coughs> นะครับ พอดีมันก็จะมีทั้งแพลตฟอร์มที่เป็น Windows นะครับ <coughs> แล้วก็แพลตฟอร์มที่เป็นพวก Mac ถ้าเป็นกรณี <coughs> เข้าทีครับ ถ้าเป็นกรณี Mac เนี่ยนะครับ ก็จะต้องใช้ตัว Docker Image ที่เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดใช้เวอร์ชันบนเนี่ย มันจะไม่รองรับชิปที่เป็นตระกูลIntel นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเครื่อง Mac เนี่ยมันเป็นชิป ARM หมดแล้วนะครับ ก็พูดง่ายๆคือเครื่อง Mac เนี่ยที่เป็นตระกูล Apple Silicon ก็ให้ใช้เจ้าลิงก์เนี่ยในการติดตั้งนะครับ แต่เกิดเป็นเครื่อง Mac รุ่นเก่าที่ยังเป็นชิป Intel อยู่ซึ่งมันมีน้อยมากแล้วล่ะนะครับ กับเจ้าเครื่องพวก Windows ทั่วๆไปที่เป็นชิป Intel นะครับ ก็ให้ใช้ลิงก์นี้ เอาล่ะ คราวนี้วิธีการติดตั้งยังไงนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็เราทำการเช็คก่อนว่าเครื่องเรามี Docker หรือเปล่านะครับ ก็พิมพ์คำว่า Docker นะครับ แล้วก็ PS ดู ถ้ามันขึ้น เป็นลักษณะนี้นะครับ หรือพิมพ์ว่า Docker ขีด version ก็ได้ครับ ถ้ามันขึ้นมาเหมือนกับมันรู้จักนะครับ ก็แปลว่าคุณติดตั้งแล้ว ซึ่งอีกจุดหนึ่งก็คือตัวไอคอนนะครับ ตัว Docker Desktop นะครับว่า รันอยู่หรือเปล่า ถ้ายังไม่ติดตั้งนะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากครับ ก็ เข้ามาที่ URL นี้เลยนะครับ แล้วก็กดนะครับดาวน์โหลด คราวนี้เวลาดาวน์โหลดติดตั้งเนี่ยก็ต้องเช็คให้ดีๆนะครับ ว่าเราเป็นแพลตฟอร์มไหน Windows หรือ Mac Mac ก็ต้องเป็นชิป Apple Silicon หรือชิป Intel นะครับ ถ้าเป็นตระกูลพวก M1 M2 หรือตระกูล M ทั้งหลายเนี่ย ก็จำไว้ว่าให้เป็น Apple Silicon นะครับ ถ้าเป็น Linux ก็ตัวนี้นะครับ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็คลิกนะครับเพื่อขั้นตอนการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิก next คงไม่มีอะไรมาก ในกรณีเครื่อง Windows นะครับ บางทีมันจะขอเรา restart เครื่อง แล้วก็ทำตาม step เขาแล้วก็ restart นะครับ เครื่อง Windows เนี่ยบางทีมันจะมีเขาเรียกว่าขอให้เราทำการ ลงเจ้าตัว Windows นะครับ Sub Linux นะครับ Sub Linux หรือตัว WSL นะครับ ติดตั้งเพิ่มไปด้วย มันจะบอกไกด์ให้ทั้งหมดนะครับว่าให้เราติดตั้งอะไรเราก็ทำตาม step ไม่น่าจะยากนะครับ เอาล่ะหลังที่ติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการดาวน์โหลด Image นะครับ ซึ่งเป็น Image ที่จะใช้แทนตัว database ของเรา ในกรณีนี้นะครับ ผมก็จะพาลงมาดูชิป Intel ก่อนนะก๊อปลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ไปแปะที่หน้าเว็บ อันนี้ก็จะจำมาก็จะเป็น Microsoft SQL Server นะครับ Ubuntu Base นะครับ อันนี้คือใช้กับ Linux ก็ได้นะครับ ก็วิธีการติดตั้งนะครับ ก็ <coughs> เราทำการ pull image แล้วก็ run เลยก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ผมทำเป็นสคริปต์ให้ละ ซึ่งสคริปต์เนี่ยจริงๆก็เอามาจากด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็เป็นคำสั่งในการ run นะครับคำสั่งนี้คือ run นะครับ เจ้าตัว image ที่ มีชื่อ ดังต่อไปนี้นะครับ โอเคไหมนะครับ แล้วก็มีการใส่เขาเรียกว่า environment เข้าไปว่าให้ยอมรับ อันนี้คืออารมณ์ accept user license agreement เป็น y นะครับ ตัว e เนี่ยคือมันจะให้เรา pass เจ้าตัว password ที่เราใส่เข้าไป คราวนี้ password เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีเตรียมไว้ให้ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยน password ผม ถ้าเกิดคุณตั้ง password ไม่ strong พอ มันจะ start database ไม่ขึ้นนะครับ strong คือต้องมีเขาเรียกว่าอักขระนะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับจำนวนไม่ต่ำกว่า 8 มั้ง แล้วก็มีตัวเลข มีอักขระพิเศษด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณตั้งแบบไม่ strong มันจะรันไม่ติด การที่คุณจะรู้ว่าเอ้ยมันเกิดจากการที่คุณตั้ง password เขาเรียกว่าไม่ strong พอเนี่ย คุณต้องไปดู log ซึ่งบางคนอาจจะดูไม่เป็นหรือลืมดูไปก็ทำให้เสียเวลา ฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นก็ตั้ง password ให้เหมือนผมก่อน หรืออาจจะเพิ่มเติมจากผมเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อมันมีความปลอดภัย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ evaluation นะครับ เป็นเหมือนทดลองใช้งานนะครับ คนไหนที่มีเจ้าตัว เขาเรียกว่า Microsoft SQL Server อยู่แล้วก็สามารถ connect ได้เลยนะครับ เอาละ ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการจะรันเราก็สามารถ copy บรรทัดเนี่ย นะครับ มาใส่ที่ตรง terminal ได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากเครื่องผมเป็นเครื่อง Mac ที่เป็นตระกูล Apple Silicon เนี่ยนะก๊อปไปมันจะรันไม่ได้นะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้แทนนะครับ ที่เป็นเครื่อง Mac แล้วก็ Apple Silicon นะครับปุ๊บ โอเคไหมนะครับ ก็จะเป็น Microsoft นะครับ Azure Edge นะครับ Azure SQL Edge นะครับ ก็ก๊อปไปวางเหมือนกัน คราวนี้ก็ ผมได้ทำการเขาเรียกว่าเตรียมไฟล์ไว้แล้วที่ชื่อว่า readme db นะครับ ไฟล์นี้ก็จะมีตัวอย่างของการที่จะอัพขึ้นมาทั้งของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมีเขาเรียกว่า Docker Container ตัวนี้รันไว้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถเช็คดูได้ว่าเรามีคอนเทนเนอร์อะไรรันอยู่บ้างโดยการพิมพ์ว่า Docker นะครับ แล้วก็ ps นะครับ ก็จะเห็นว่าผมมีเจ้าตัวเขาเรียกว่า database ตัวนี้รันขายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองลบมันทิ้ง แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ถนัด command line นะครับ ผมก็จะเปิดเป็น GUI ให้นะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่า Docker Desktop นะครับ Docker ก็จะเป็นแพลตฟอร์มให้เราสามารถเขาเรียกว่า ติดตั้งนะครับ ซอฟต์แวร์เข้าไปในเครื่องเราได้ อารมณ์เหมือนกับจำลองเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งเลยที่ <coughs> มีเฉพาะซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า SQL Server นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์อะไรมานะครับ มาลงบน Docker Docker เป็นแพลตฟอร์มที่เหมือนระบบปฏิบัติการนะครับ ที่เราสามารถลงเสริมเข้าไปได้ อันนี้ก็จะเป็น Database ตัวที่ ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทำการเขาเรียกว่า kill มันทิ้งแล้วกันนะครับ ในการ stop แล้วก็เดี๋ยวทำการ delete เดี๋ยวจะทำการเขาเรียกว่า ลอง สร้างมาใหม่ให้ดูเลยนะครับ ซึ่งในตระกูลชิป Intel ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเกิดมีอยู่แล้วนะครับ ก็ลบมันทิ้ง คอนเทนเนอร์ก็เปรียบเสมือนกับแอปพลิเคชันที่ถูกรันขึ้นมานะครับ ประมาณนั้นนะครับ เมื่อคุณต้องการจะรันแอปพลิเคชันอะไรก็ตามอยู่บน Docker คุณต้องไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นั้นมาก่อน ซึ่งซอฟต์แวร์ที่คุณดาวน์โหลดมาเนี่ย ซอฟต์แวร์นั้นเราจะเรียกว่า image นะครับ เป็น image ที่เราดาวน์โหลดมา ซึ่งกระบวนการนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ เช่นตัวนี้นะครับ คุณจะดาวน์โหลดใช่ไหมครับ คุณก็มาที่ลิงก์ของมันนะครับ มันก็จะลงเหมือนพวก ลิงก์ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งก็จะดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ที่ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Docker Hub นะครับ เราสามารถที่จะค้นหาตัวอย่างเช่นต้องการลง Node.js คุณก็ search Node นะครับ แล้วก็หาตัว Node.js นะครับ มาลงได้เลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าต้องพิมพ์ว่า Node เฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดตั้ง นะครับ หรือจะเป็น Database Mongo ก็ได้ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าเราต้องการจะติดตั้งเจ้าตัว Azure นะครับ SQL 8 การติดตั้งเนี่ยนะครับ มันจะมี 2 แบบนะแบบเขาเรียกว่าแบบ ไปดาวน์โหลดตัว Image มาก่อน หรือโปรแกรมติดตั้งมาก่อน ซึ่งเขาจะใช้คำศัพท์ที่ชื่อว่า Docker Pull นะครับ Pull ก็คือการดาวน์โหลดนั่นแหละ แล้วก็ตามด้วยชื่อ Image ในการก๊อปวิธีการเนี่ยจะได้ make sure ว่าเออเฮ้ยเรามี Image เตรียมพร้อมนะครับ ก็ enter ไปใส่ มันก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลด แต่เนื่องจากว่าผมมี Image นี้อยู่แล้ว มันก็จะเร็วมาก แต่ถ้าเกิดผมยังไม่มีอยู่เนี่ย มันก็ใช้เวลาในการดาวน์โหลดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจมานั่งแบบนั่ง pull ก่อน เราสามารถที่จะทำการเขาเรียกว่า copy Docker run เลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะอารมณ์เหมือนกับไปมองหาซอฟต์แวร์นะครับที่เราดาวน์โหลดมา ถ้ามันไม่เจอมันก็จะทำการไป pull อัตโนมัติเพื่อง่ายคือชื่อตรงนี้นะครับกับตรงนี้มันต้องสอดคล้องกันนะคือพูดง่ายแล้วเราดาวน์โหลด Image มาซึ่งเปรียบเหมือนกับซอฟต์แวร์นะครับถ้าเราต้องการจะรันมัน ด้วยคำสั่งนี้ เอาล่ะคราวนี้ผมนะครับก็จะทำการลองรันแหละแต่ว่าผมจะก๊อปจากโพยผมแล้วกัน ซึ่ง ก็จะเป็นการรัน Image นะครับ แล้วก็มีการ pass นะครับ option ต่างๆเข้าไป Option หนึ่งที่คุณควรจะสนใจคือ option เกี่ยวกับเรื่องของตัว password นะครับ อันนี้ก็คือ password นะที่ไฮไลท์เนี่ยคือ password นะครับ ซึ่งแน่นอนคุณสามารถไปเพิ่มเติมจากผมได้ แต่ถ้าเกิดจะลดเนี่ยบางทีต้องเช็คดีๆนะครับ อย่างที่บอกมันต้องเป็น strong password นะครับ มีอักขระพิสดารนิดนึง ถัดมาก็จะเป็นการ map port นะครับของเครื่อง host แล้วก็ภายในตัวคอนเทนเนอร์เอง ตัวนี้ก็คือพูดง่ายถ้าเกิดเครื่องคุณเนี่ยนะ port 1433 ไม่ถูกใช้งานอยู่ ก็ใช้ port นี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถจะพูดคุยกับ database ผ่าน port นี้ ส่วนนี้คือ port ภายในเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นการ map port นะครับ map port หรือบางคนอาจจะรู้จักกันในนาม port forwarding port ภายในคอนเทนเนอร์นะครับ ใช้ port นี้ ส่วน port โลกภายนอกที่จะพูดคุยใช้ port นี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นชื่อของคอนเทนเนอร์นะครับ เราสามารถตั้งชื่อให้มันได้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย image ขีด d คือเป็นการรันบอกว่าเป็นการรันแบบ detach ก็คือแบบรันแบบ background ผมเรียกว่า daemon นะครับ เอาล่ะผมจะก๊อปนะครับ แล้วก็ทำการไปวางให้ดู เร็วมากนะครับ เพราะว่าผมมี image อยู่แล้วมันก็จะเร็ว คราวนี้เราจะทำการเช็คดูนะครับว่าคอนเทนเนอร์รันสำเร็จไหมแล้วก็มาที่นี่นะฮะก็ถ้าเกิดมันขึ้นมาเนี่ย <coughs> นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนสีเป็นสีแดงก็แปลว่าสำเร็จนะครับ เราสามารถดู log ได้นะครับในการกดเข้าไปมันก็จะมี log นะครับ ตรงบริเวณนี้โอเคป่ะ ถ้าคุณอยากจะปิดนะครับ มันก็สามารถกด stop นี้ได้ ก็จะเป็นการปิดนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะปิด โอเคไหมในกรณีเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันนี้มาอีกครั้งหนึ่ง แต่จะลองใส่ password ที่มันไม่ secure แล้วกัน คุณจะได้เห็นภาพว่า password ที่ไม่ secure เนี่ยมันจะเป็นยังไง สมมติผมมีแค่ m ตัวเดียวเลยนะ ผมเดาว่ามันจะไม่ได้นะครับ อันนี้ผมอาจจะ kill มันทิ้งก่อนนะครับ เพราะชื่อมันชนกันไปแล้วนะครับ แล้วคุณมีชื่อเหมือนกัน แล้วก็รันอีกทีมันจะไม่ได้นะยกเว้นคุณจะไปเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับเอาล่ะนี่คุณจะรันนะครับก็รันขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ password ผมตั้งไม่ secure นะครับ ตั้งเป็นตัว M ตัวเดียว จะเห็นว่าเนี่ยนะมันจากเขียวเปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่สำเร็จ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยจะเห็น log เลยนะ มันก็จะมี log ว่า the password does not meet นะครับ doesn't meet SQL Server password policy requirement because it's too short นะครับในเคสนี้ก็เป็นตัวอย่าง คุณพยายามจะรันอีกทีนึง เดี๋ยวมันก็จะ error เหมือนเดิม โอเคไหมครับ เนี่ยมันก็จะ error ก็วิธีการแก้ก็นะครับ คุณต้องอย่างแรกก่อนต้องลบมันทิ้งก่อนนะครับแล้วก็ใส่ password ที่มัน strong นะครับเข้าไป เบื้องต้นใช้ password ผมก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาคุณเขียน connect เนี่ยช่วงแรกเนี่ย คุณแบบอาจจะแบบจำไม่ได้ว่าคุณใส่อะไรเข้าไปเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ อันนี้ก็สบายแล้วนะครับทีนี้ส่วน เราจะทดลองว่าเราเชื่อมต่อกับ Database ตัวนี้ได้ยังไงนะครับ ก็เราสามารถที่จะใช้ตัว extension ที่มีอยู่ใน VS Code ได้นะครับ มันชื่อว่า SQL Server นะครับ ซึ่งตัว extension ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ใน path นี้นะครับ เจ้าตัว SQL นะครับนี่น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมจะลองก๊อปมา search ดูว่าใช่ไหมตัวนี้นะครับทำการติดตั้งเข้าไป หลังนั้นติดตั้งก็จะเจอไอคอนแบบนี้ บางทีไอคอนมันซ่อนอยู่นะครับ มันอยู่ใต้ตรงนี้เราก็ต้องไปมองหาดูนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่เป็นเจ้าตัว SQL นะครับ Server กดเข้าไปครับ หลังนั้นเนี่ยมันจะตอนแรกมันจะไม่มีอย่างนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตที่จะ remove มันทิ้งจะได้เห็นภาพนะครับ แน่นอนเดี๋ยวเราต้องใส่ password นะครับ ในเคสนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตที่จะไป copy password มารอไว้ก่อนนะครับ password ของเราคือตัวนี้นะครับ password ตัวนี้อ่ะก๊อปมารอไว้ก่อน กลับไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด connect นะครับ มันจะให้เราใส่นะครับคือ IP นะครับ หรือ URL ของตัวเซิร์ฟเวอร์เรา ในเคสนี้ก็บางครั้งเนี่ยบางคนจะมีปัญหาว่าพิมพ์คำว่า localhost เนี่ยนะครับแล้ว connect ไม่ได้ ก็ให้ลองเปลี่ยนเป็น 127.0.0.1 แทน หรือใส่ IP จริงเครื่องเรานะครับ หรือจะใส่เป็น 127.0.0.1 อะไรก็ได้ enter ครับ ถัดมาไม่ถามว่าเราต้องการจะ connect กับ database ตัวไหน ถ้าตอนแรกเลยไม่รู้เราก็ enter ไปครับปล่อยเป็น default ตรงนี้ก็ให้เลือกเป็น SQL login นะครับ username นะครับ ก็จะเป็น system admin นะครับ ก็ SA นะครับ นี่คือ username ของมัน default password ก็ที่เราก๊อปมาวางเข้าไป enter ครับ อันนี้ก็ถามว่าต้องการให้เรา save password ใหม่ก็ yes นะครับ แล้ว enter ไปเรื่อยครับ ตรงนี้จะเด้งขึ้นมาว่าคุณต้องการจะ trust มันไหม คุณต้องบอกว่า trust นะครับ เพราะว่าเราไม่มีการระบุเจ้าตัว HTTPS นะครับ เอาละคราวนี้ก็จะเราใส่นะครับเจ้าตัว password ของเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ ผมจะใส่เข้าไปนะครับ password เครื่องเราเองนะครับ โอเค กด always allow นะครับ เชื่อมต่อได้แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าฐานข้อมูล default นะครับของเจ้าตัว database นะครับ ที่เป็นเจ้าตัว S นะ Edge นะครับ Azure นะครับ Azure SQL Edge นะครับ ซึ่งก็กรณีค่าย Intel ก็จะคล้ายกัน เอาล่ะ ในคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ สอนวิธีการติดตั้ง แล้วก็วิธีการทดสอบการเชื่อมต่อ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาว่าเรื่องการเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อทำการเขาเรียกว่าลองพูดคุยกับ Database ดูนะครับ ในคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ